แล้งนี้ไม่แล้งน้ำส่งมอบโครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริช่วยแก้ปัญหาน้ำกินน้ำใช้ชาวบ้านตำบลหนองสโหนอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมทรัพยากรน้ำบาดาลโดยสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตสองสุพรรณบุรีจัดพิธีลงนามบันทึกส่งมอบและลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำบาดาลว่าด้วยการเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการระบบประปาบาดาลขนาดใหญ่พร้อมระบบกระจายน้ำและระบบเติมน้ำใต้ดินผ่านสระเติมน้ำโครงการศึกษารูปแบบการพัฒนาน้ำบาดาลในพื้นที่หาน้ำยากเพื่อเป็นต้นแบบการพัฒนาน้ำบาดาลให้ใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนภายใต้โครงการจัดหาขนาดใหญ่แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริระยะที่สองณองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสโหนอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีโดยมีนายธนงศักดิ์ล้อชูสกุลผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตสองนายชาติชายฉัตรเมธีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสโหนเป็นผู้ลงนามในบันทึกข้อตกลงดังกล่าวและนายนิพนธ์บุตรดีปลัดอำเภอเลาขวัญให้เกียรติร่วมเป็นสักขีพยาน นายชาติชายฉัตรเมธีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสโหนกล่าวว่าพื้นที่ตำบลหนองสโหนประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำมาเป็นระยะเวลายาวนานแหล่งน้ำหลักมาจากอ่างเก็บน้ำห้วยเทียนเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดกลางที่ใช้ร่วมกับตำบลทุ่งกระบ่ำและตำบลหนองฝ้ายสามารถบริการน้ำให้ประชาชนได้เพียงสามร้อยหกสิบสองลูกบาศก์เมตรต่อวันในขณะที่ความต้องการใช้น้ำในตำบลหนองสโหนมีมากถึงแปดร้อยห้าสิบลูกบาศก์เมตรต่อวัน และขาดแคลนน้ำอย่างมากในช่วงฤดูแล้งทุกๆปีองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสโหนแก้ไขปัญหาดังกล่าวด้วยการบรรทุกน้ำไปส่งยังจุดรับน้ำแต่ละหมู่บ้านหรือแจกจ่ายตามบ้านเรือนแต่ก็ยังไม่เพียงพอชาวบ้านต้องจ้างรถบรรทุกน้ำเที่ยวละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาทต่อน้ำ หนึ่งพัน ถึง สองพัน ลิตรซึ่งเป็นภาระค่าใช้จ่ายครัวเรือนที่สูงมากนายธนงศักดิ์ล้อชูสกุลผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตสองกล่าวว่ากรมทรัพยากรน้ำบาดาลโดยสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขตสองสุพรรณบุรีได้แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนตำบลหนองสโหนอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีโดยจะทำโครงการศึกษารูปแบบการพัฒนาน้ำบาดาลในพื้นที่หาน้ำยากเพื่อเป็นต้นแบบการพัฒนาน้ำบาดาลให้ใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนอำเภอเลาขวัญอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีด้วยการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนพัฒนาน้ำบาดาลจะส่งเจ้าหน้าที่สำรวจพื้นที่ทำประชาคมหมู่บ้านสำรวจอุทกธรณีวิทยาและธรณีฟิสิกส์เพื่อศึกษาแนวทางและกำหนดจุดการพัฒนาน้ำบาดาลพร้อมทั้งก่อสร้างระบบเติมน้ำและศึกษาแนวทางการอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำบาดาลผ่านความร่วมมือจากประชาชนและหน่วยงานในพื้นที่และการลงนามบันทึกส่งมอบและบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อร่วมกันดำเนินงานระบบประปาบาดาลขนาดใหญ่วางแผนการปฏิบัติงานเพื่อนำมาสู่การบริหารจัดการน้ำบาดาลอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดความยั่งยืนในการใช้ทรัพยากรน้ำบาดาลสามารถแก้ไขปัญหาวิกฤตภัยแล้งรวมทั้งความต้องการใช้น้ำเพื่ออุปโภคบริโภคที่เพิ่มสูงขึ้น อีกทั้งยังช่วยอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำบาดาลในพื้นที่หาน้ำยากอย่างเป็นระบบ และมีประสิทธิภาพ สร้างความมั่นคงด้านน้ำให้กับประชาชนในพื้นที่ได้อย่างสมดุลและยั่งยืน ดำเนินโครงการใน สาม พื้นที่ได้แก่ หนึ่ง พื้นที่บ้านหนองข่อย หมู่ที่ เก้า ตำบลหนองนกแก้ว อำเภอเลาขวัญ สอง พื้นที่บ้านหนองงิ้วโล้ง หมู่ที่ เก้า ตำบลหนองสโหน อำเภอเลาขวัญ สาม พื้นที่บ้านหลังเขา หมู่ที่ หก ตำบลหนองกลาง อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี สำหรับพื้นที่บ้านหนองงิ้วโล้ง หมู่ที่ เก้า ตำบลหนองสโหนแห่งนี้ ปัจจุบันดำเนินการแล้วเสร็จ ได้เดินท่อเมนกระจายน้ำระยะทาง ห้าพันหนึ่งร้อย เมตร ซึ่งสามารถกระจายน้ำให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลหนองสโหนมีน้ำกินน้ำใช้อย่างเพียงพอตลอดทั้งปี และหลังจากส่งมอบโครงการแล้ว กรมทรัพยากรน้ำบาดาลจะเป็นพี่เลี้ยงในการดูแลระบบ และขอฝากให้ท้องถิ่น และประชาชนช่วยกันดูแลรักษาเครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆ ให้สามารถใช้การได้ตลอดไป รวมทั้งให้คำนึงถึงการเติมน้ำคืนกลับลงสู่ใต้ดินด้วย ซึ่งโครงการนี้มีการก่อสร้างสระเติมน้ำจำนวนสองแห่งได้แก่ บ้านหนองงิ้วโล้ง หมู่ที่ เก้า และบ้านหนองม่วง หมู่ที่ สี่ เพราะการที่เรานำน้ำจากใต้ดินขึ้นมาใช้ เปรียบเสมือนเราทุบกระปุกออมสินมาใช้ ดังนั้นหากเรามีการเติมน้ำกลับลงไป ก็จะเหมือนกับการหยอดกระปุกกลับคืน เพื่อจะได้มีน้ำกินน้ำใช้อย่างยั่งยืนตลอดไป